สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอองครักษ์นะคะ วันนี้จะขอสัมภาษณ์ความรู้สึกที่มาใช้บริการห้องสมุดได้ไหมคะ
ได้ครับได้
ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอถามชื่อเลยนะคะ ชื่ออะไรคะพี่
เอ่อชื่อนายไกรวิทย์ที่สมขวัญครับ
อ๋อปปัจจุบันทำอาชีพอะไรคะ
เอ่อตอนนี้ทำพวกไม้ดอกไม้ประดับนะครับ
อ๋อ บ้านอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
เอ่ออยู่ในคลองสิบห้าเนี่ย
อ๋อคลองสิบห้าหน่อยเดียวเนาะพี่ตรงนี้ อ่า แล้วก็พี่เป็นสมาชิกห้องสมุดแล้วก็หรือมาใช้บริการห้องสมุดนานหรือยังคะ
ประมาณปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆแล้วเนาะแล้วส่วนใหญ่หนังสือที่ยืมเนี่ยยืมแบบไหนคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเอ่อการดูแลพืชนะครับการดูแลรักษาพืชโรคแมลงประมาณนี้
อืม อืมแล้วก็มีหนังสือแบบไหนที่สนใจอีกไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกการจัดการ
อ๋อการจัดการเนาะแล้วก็อืมขอถามความรู้สึกว่าแบบบรรยากาศห้องสมุดเป็นยังไงบ้างคะตอนมาใช้บริการเนี่ย
ก็ถือว่ามีความ หนึ่งนะครับด้านนอกก็คือมีมีความร่มรื่นนะครับส่วนเข้ามาข้างในก็คือ จัดสภาพได้ค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบนะครับแล้วก็
อืม
หาข้อมูลหนังสือได้ง่าย
อืมแล้วมีข้อเสนอแนะหรือข้อแนะนำอะไรให้ห้องสมุดไปปรับปรุงหรือพัฒนาไหมคะ
เอ่อข้อเสนอแนะก็คือ ไอตัวไอเนี้ยตัวหนังสือที่เราหาส่วนใหญ่เนี่ยยังยังมีน้อยอยู่นะครับ
อืมประเภทไหนคะพี่
ประเภทพวกการจัดการการ การบริหารอะไรเงี้ย
อ๋อการบริหารงานยังมีน้อยอยู่ใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวต่อไปทางห้องสมุดก็คือจะจัดซื้อมาเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ให้บริการนะคะท่านใดสนใจก็คือมาได้ที่ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชนะคะพี่ลองพูดเชิญชวนเพื่อนๆมาหน่อยค่ะ
เอ่อก็สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมานะครับสำหรับคนที่อยู่ในแถบอำเภอ ที่องครักษ์นะครับก็คือเชิญชวนให้มามาดูมาหาข้อมูลนะครับที่นี่นะครับเพราะว่า ในด้านของสถานที่เองก็ถือว่าโอเคนะครับมี มีหนังสือที่หลากหลายนะครับส่วน เอ่อท่านทางพนักงานหรือเจ้าหน้าที่นะครับก็ให้ความ ร่วมมือให้การบริการที่ดีให้การแนะนำที่ดีมากเลยครับก็ยังไงก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพี่มากนะคะ
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ